สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้แอดมินจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่จ่อยนะครับอ่ะถือว่ามาตามของคุณแม่จ่อย ถ้า FC จำได้นะครับ คุณแม่จ่อยเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภหลายงวดอยู่นะครับเด้อสำหรับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับแม่จ่อยเพิ่นจะมีแนวทางให้ตัวใดนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ เด้อเพื่อตัวเลขของคุณแม่จอยนะครับ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนำกันด้วยครับเด้อรัฐบาลไทยนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ กับคุณแม่จอยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามน้ำกันครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับแม่
สวัสดีแม่
สวัสดีครับ
จอยสวัสดี
จอยนะ
แม่จอยครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะแม่จอยสวัสดีค่ะ
หวัดจ้ะ
ให้บ่าวแอมเป็นคนถาม
อุ้ยครับเจตังสัมผัสเลยครับเพิ่นฝันแม่นอยู่เลยครับ
แม่นบ่
ครับ
โอ้บ่ได้มาหาแม่โดนแล้วแม่เป็นจังไดสบายดีเนาะ
จ้าสบายดีอยู่ลูก
คือได้ยินข่าวว่าฝันแม่นเนาะ
ส่วนมากพระครับสิมาบอก
อืม
พระที่มรณะไปแล้วครับ
เออพระสิมาบอก
บอกเขาสามงวดซ้อนครับ
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เคยทายอ่าคุณแม่เกี่ยวกับตัวเลขของพระธุดงค์แม่นบ่แม่
ครับอืม
แม่น
แม่นบ่
ครับผม
แม่น
บัดนี้งวดนี้ได้แม่เป็นจังได
งวดนี้ฝันเห็นพ่อ พ่อเลาเสียแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะแม่
คันฝันเห็นเลานี่มัน มันสิออก
เพิ่นมาจังไดครับ
ห้าเก้าเก้าห้า
เพิ่นมาจังไดครับมาบอก
เพิ่นมาคือจั่งสิแบ่งมรดกให้ล่ะมาในฝันนั่นนะ
ค่ะแม่
โอ้คนจะแบ่งสมบัติให้บ่ครับ
โอ้ใจ
แม่น แบ่งที่แบ่งทาง
ค่ะแม่
บัดนี้ก็ว่าบ่อยากได้ดอกบ่อยากได้ก็ต้องเอา เอาเบิดซุคนเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ฝันเห็นเพิ่นน่ะ
อืม
เอ้า ฝันเห็นเพิ่นซุเทื่อมันสิออก อายุเพิ่นเก้าห้า
เก้าห้า
อืมถ้าฝันเห็นเพิ่นแม่นบ่
แต่มัน แม่น ออกคุเที่ยว มันสิออกห้าเก้าเก้าห้านี่ล่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วบ่ครับ
แม่น เสียมาโดนล่ะ
อืม อ๋อ
ตอนเลาเสียนั่นเลาได้อายุเก้าสิบห้าปี
ครับ
ฝัน เพิ่นว่าสิแบ่งสมบัติให้เพิ่นว่าก็บ่อยากได้ของเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าให้เบิดซุคนเพิ่นว่าบ่เอาบ่ได้เพิ่นว่าต้องเอาเพิ่นว่า หรือเพิ่นมาบอกโชคบ่ว่าบ่
ค่ะ
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้วนะ
ปกติแม่ฝันเห็นเพิ่นบ่อยบ่แม่
บ่ บ่ค่อยฝัน
อืมโดนๆค่อยฝันแม่นบ่แม่
แม่น
ครับ
โดนโดนจั่งฝันเห็นเพิ่น เพิ่นมาบอก
ส่วนมากจะออกอายุเพิ่นจะบอกครับ
แม่นออกอายุเพิ่น
อืม
ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่ออกอายุเพิ่นเลย
ครับ
อายุเพิ่น95บ่แม่
แม่น
อ๋อ
เก้าสิบห้า
อายุเก้าสิบห้าคุณผู้ชม
95
โอ้อายุเงิน
อืม
เออ
เกือบร้อยครับ
อายุหลายเลยเนาะ อืม
เก้าสิบห้าปี แต่
อืม
นี่ล่ะกลับเอาเก้าห้าห้าเก้านี่ล่ะฝัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิแบ่งแต่แต่ในอันนั้นเพิ่นว่า หรือมันสิเป็นลางบ่เพิ่นว่าแบ่งมันก็สิได้อยู่ตั่วผู้ละยี่สิบเพิ่นว่า
อืมแดงจังใดล่ะบัดนี้
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะจัก
แดงแบบใดเนาะบัดนี้
จักเพิ่นสิว่าจั่งใดหรือมันสิเป็นลางบ่
เก้าห้าห้าเก้า
บ่เพิ่นแบ่งว่าสิได้อยู่แต่ว่าผู้ละ20ก็
วะ
โอ
20นี่สิเป็นลาง
้
น้อหรือ
แม่นบ่ความหมายของแม่จอยว่า
แม่น
เก้าห้าห้าเก้าบัดนี้เป็นบน
แม่น
อายุเพิ่น
ยี่สิบนี่สองศูนย์ศูนย์สองนี่เป็นล่างสิบ่คะแม่
สิเป็นลาง อืม
แม่น คันมักสามตัวก็เอาสี่ใส่
เอาซี่ใส่
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
อืมสี่เก้าห้า
มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ จั่งว่า
เป็นหยังเลขสี่มาใส่แม่
มักเอง
โอ้ตัวตัว
อ๋ออีแม่มาก
แม่เป็นคนมักเลขสี่
อ้าวพี่น้องก็อันนี้เนาะมารวมกันหรือมันสิเป็นอันนี้บ่พี่น้องคิดว่านั่นน่ะคิดว่าหรือมันสิเป็นจั่งซี้บ่
อื ม อืมครับ
แสดงว่าแม่จับใส่เอง
อืม
แม่นตัวสี่นี่จับใส่เอง
ถึงว่าให้เป็นหลักร้อย
อืม
อืม
ค่ะ
จับได้เอง
ส่วนมากนี่แม่ก็ได้จากความฝันบ่ค่ะที่ว่าฝันแม่นนี่แหม
แม่นความฝัน ฝัน ตอนฝันว่าพระเพิ่นมาบอกหั้นนะแต่ซุนี้ฝันเห็นพ่อ
อืมฝันเห็นพ่อวันนี้ฝันเห็นพ่อ
แม่นฝันเห็นพ่อ
พระธุดงค์นี่บ่ได้มาโดนแล้วบ่แม่
แม่นบ่ได้มาโดนแล้วบ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้วจั่งว่าบ่บ่อันนี้
แล้วหลวง หลวงพ่ออยู่วัดที่เพิ่นเคยมาบอกนี่ที่เพิ่นเป็นห่วงหมา
ก็บ่เห็น
บ่เห็นบ่
บ่เห็นเพิ่นแม่นบ่เห็นเพิ่น
อืม
ผู้เพิ่นเลี้ยงหมาหลายหลายก็บ่ฝัน
เพราะว่าหลวงพ่ออยู่วัดนี่ที่เพิ่นมรณภาพบางปีกายนี่แม่นเด้เพิ่นมาบอก
ค่ะ
แม่นเออแม่น
สามงวด สี่งวด
นั่นแหล้วว่าสิมาตามเลขพระธุดงค์แต่ว่าแม่บอกว่าได้เลขของพ่อ
ก่อนจะสิ้นปีนั่น หลวงพ่อหลวงพ่อ
เออ หลวงพ่อ
ก็ถือว่าในฝันคือเก่าเนาะส่วนมากแม่จะแม่นกับไอ้เลขความฝันสิแม่นบ่คะแม่
อยู่วัด อืมแม่น
แม่นแม่นฝันมีแต่ฝันน่ะ
เป็นตัวเลขความฝัน
แต่ว่าฝันเห็นพ่อน่ะบ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้วหรือเพิ่นมาสิมาให้โชคบ่วะ
อืม อืม
ห่ามันเข้าเนาะก็ลองเบิ่งแต่ว่าพระบ่บ่อั่นบ่ฝัน
ค่ะ ผู้ฝันโดนแล้ว
บ่ฝัน แม่นบ่ฝันสองวีกสามวีกนี่ล่ะบ่ฝันเห็นเพิ่นหรือบ่ทันได้ไปเฮ็ดบุญบ่วะ
แต่ก่อก็ไปวัดเพิ่นนำมาเลยเนาะแม่จอยเนาะ
แม่นนำมานี่ก็สิบุญบ้านติ
ค่ะ
อืม
มื้ออื่นนี่
แม่น
มื้อแลงมื้อแลงนี่ก็มีหมอลำ
อ
มื้ออื่นนี่เป็นืมื้อโฮมเพิ่นเพิ่นว่า
ม โอ้ว่าซั่นเพิ่นค่างานอยู่ซั่นเพิ่นบ่ได้มานี่
แม่น คือสิคางานเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
จั่งว่าหมู่ <laughs> วุ่นวายกับงานในวัดเพิ่นอยู่
อา
ก็เป็นเนาะจั่งว่าบ่ทันได้มาบอกเทิงบ่ทันได้ไปวัดนะรอบบ่ทันได้ไปวัด
ค่ะแม่
อื
จ้ะก็ลองลองเบิ่ง
ม
ลองลองเบิ่งดอกแม่
แม่น
ให้ FC ลองเบิ่งเนาะ
จ้า
แต่ว่าโดยส่วนตัวของแม่นี่แม่ก็มั่นใจอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืมค่ะแม่
ถ้าฝันเห็นพ่อมันสิเข้าเลย
ค่ะ
ห้าเก้า
เพราะว่ามันเคย
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้า
เข้า
ห้าเออ
ห้าเก้าเก้าห้าครับ
มันเคยเข้ามาแล้วแม่นบ่
อืมเก้าเก้าแม่น
พ่อเพิ่นมักไอ้โชคเสี่ยงโชคอยู่บ่ค่ะ
เพิ่นก็เล่นอยู่เดะล่ะ
อ๋อ
แนวเฒ่าโบราณเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เล่นอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เล่นอันนี้ล่ะ
เพิ่นต้องมาให้โชคแล้วเพิ่นจั่งมาเข้าฝันแม่เนาะ
แม่น
ถ้าแม่อ่าพระธุดงค์มาเข้าฝันก็จะเป็นเลขพระธุดงค์แต่ว่างวดนี้เลขของพ่อมาเข้าฝัน
คือเพิ่น แม่น
ก็สิเป็นเลขของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
จ้าเลขพ่อ
เป็นตัวเลขแนวทางค่ะ
ครับ บาดนี้หาเก้าเก้าหานี่มักที่สุดเนาะครับ คุณแม่เนาะ
แม่น
ชื่นชอบที่สุด อันเป็นจังไดครับเจ้าแม่นางกวักมาบอกบ่ครับ
แม่น เจ้าแม่นางกวักบ่
ครับเพิ่นมาหาบ่
เพิ่นก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่เดะล่ะนางกวักก็ดี
โอ้ครับ
ก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่
เพิ่นมาว่าแนวใดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
มื้อนั้นเลากล้วยขึ้นหิ้งเพิ่นก็บอกอยู่
โอ้เพิ่นบอกตัวใดครับ แนวใดครับ
หรือเพิ่นสิบอกเลขบ้านบ่วะ
ครับเอากล้วยขึ้นหิ้งพระ
อืม
แม่น
เอากล้วยจักหน่วยล่ะครับขึ้นหิ้งพระเป็นหวีหรือเป็นหน่วย
หวีหนึ่งหวีหนึ่ง
หวีหนึ่ง
ค่ะ
แม่น
อ๋อครับคุณเจ้าแม่นางกวักอยู่พุ่นครับ
หรือเพิ่นสิบอกอั่นเลขบ้านก็เป็น้เนาะ
โอ
ครับเพิ่นมาหาแนวใดครับ คุณแม่
มาเข้าฝันเพิ่นว่า เบิ่งอยู่กกเสาอั่นอีกเด้อรอบนี้เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เลขอยู่กกเสา
ห่วย
แม่น
ครับ
ต้นเสาน่ะ
เจ็ดเก่าก็ออกมาได้ครับเจ๊เจ๊ตัง
มา
เจ็ดแปดเก้า
ครับพี่บุญธรรม
ครับ
นั่นเบิ่งนั่น
เจ็ดแปดเก้า
นั่น
อืม เป็นบ้านเลขที่ของแม่บ่ครับนี่
ตัวเทิงนั่นอาจารย์ว่าให้ติดเลขตัวนั้นไว้มันสิมีโชคมีลาภเพิ่นว่า
อันนั้น
อืมครับ
เลขนำโชค
ตัวเทิงนั่นอาจารย์มาแต่พู้น
ก็เลย ก็เลยเขียนไว้กกเสาเลย
เออเพิ่นให้เอามาติดไว้แต่ว่าเลขบ้านนั่นสอง
สอง
สอง
สองแปด
สามหก
สองแปดหก
หก
สองแปดหก
สองแปดบ่
ครับเลข
แม่น
ค่ะ
แปดครับ
อ้อพอเที่ยงแนมไกลบ่ค่อยเห็นหง
สองแปดหก
อันนี้สิเป็นเลขของนางกวัก
แม่นตัวนี้
แม่นางกวัก
แม่นางกวัก
เลขนางกวักเพิ่นบอกก็เข้าอยู่รอบก่อน
อืม
เคยได้น้ำเพิ่นบ่แม่
นั่นก็เข้าอยู่
ครับ
เคยอยู่
เอางวดที่แล้วได้บ่ค่ะเลขนางกวัก
อัน
หลายหลายงวดแล้วงวดงวดเจ็ดเก้า
รอบรอบก่อนนั่นเออ
บอก งวดเจ็ดเก้า
ครับหมดเจ็ดเก่า
เจ็ดเก้านะเข้าเออ
เพิ่นบอกว่าจังใดงวดนั้นแม่
เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งอยู่กกเสาเพิ่นว่า
โอ้
จะเป็นเลข
อ๋อปรากฏ
อืมงวดนี้ก็บอกคือเก่า
มัน
ค่ะ
เออ
เอาไปเบิ่งยกเสาคือเก่า
เขาสิเบิ่งเอาตัวใดล่ะบัดนี้มันมีอยู่สองชุด
เออมันมันมันหลายหางเด้มันมันสองเลข
ครับ
จังว่าหั้นแหล้วแม่
เลขบ้านนั่นสองแปดหกเลขบ้านนั่น
ค่ะ
ครับ
แต่เลขนำโชคเพิ่นเพิ่นว่าเลขเจ็ดแปดเก้าเพิ่
ครับ
เลขนำโชคเลขมงคลจะเป็นให้ติดไว้ที่ต้นเสาเจ็ดแปดเก้า
นให้เอามาติดไว้เอง แม่นเลขมงคล
ส่วนบ้านเลขที่จะเป็นสองแปด
อืม
แปด
หก
แม่น
ให้ FC ฟัง
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก
อืม
ครับ
ที่หนึ่ง
เออนางกวักเพิ่นเท่านั้นล่ะ
เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งครับผม
ค่ะ
นางกวัก
ท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ
เนาะ
จ้า
แต่แม่จอยมักสุดใดครับ
มักบ่มักชุดนี้
นี่แม่สิให้วงตัวใดค่ะ
วงตัวใดคะเพราะมันหลายหาง
เก้าห้า
เน้นเน้นเก้าหาครับ
กับสองศูนย์
เก้าหาครับสองศูนย์โอเคเลย
คุณแม่ย้ำนะคะ ตัวเลขของคุณพ่อมาบอกนะคะ จะเน้นไปที่ 95 แล้วก็ 20 นะคะ
จ้ะ นี่ล่ะมักมักตัวนี้
ครับ
ท่านผู้ชมเป็นเลขชอบนะคะ
ผู้ใดมักสามโตวก็เอาสี่ใส่หมดแม่
แม่นเอาสีใส่
อืมสี่เก้าห้านะครับ
ครับ
สีเก้า
อันนี้เลขในกกเสาเนาะครับ
ครับ
เออต้นเสา
อ่ะครับ มีหยังอีกครับบาทเนี่ยครับคุณแม่
ตัวอันเบิดเท่านี้แหล้ว
โอ้
ครับ
ฝัน
ไปซไปซองเมืองเลข
อยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ไปซองเมืองเลขเนาะครับบาทนี้ในกกเสาเนาะ
นั่นๆๆอยู่ต้นเสา
ครับขอบคุณครับ
ให้
นั่นจ้ะ
ครับ
แม่โซ่
ครับ
ผมอ่ะอ่ะให้ให้
สะก่อนเป็นหยัง โซ่สะก่อนนะแป๊บนึง
เฮียตังก่อนครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
แม่โซ่
ครับ
จ้าจ้ะ
ครับผมเนาะ
จ้ะ
มาทางทีครับ FC
จ้ะ
มาเบิ่งทางทีก่อน ตัวเลขก็จะเป็น
เดี๋ยวจะ
ต้นเสาจะมีเจ็ดแปดเก้าแล้วก็สองแปดหก
นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของแม่
เจ็ดแปดเก้าแล้วก็สอง
นี่ก็จะสรุปตัวเลขของคุณแม่จอยนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับไก่ FC นะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับและสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่จอยนะครับ แม่จอยก็เป็นคนมีโชค มีดวงคือกันนะครับ แนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่จอยนะครับ ที่วงกลมสีที่วงกลมไว้นะครับ เป็นตัวหนึ่งของคนแม่จอยด้วยครับเดิม95 กับ 20 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ 495 286 และ 789 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคโชคมันมาๆนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สวัสดีครับ